สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง Crypto Technical นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเป็นวันเสาร์ที่ 9 เมษายน 2565 นะครับพบกับผมเช่นเคยครับ วันนี้ก็จะมาตามกันต่อนะครับ วันนี้คลิปแรกเนี่ยขอเป็น IOST นะครับผม ในส่วนของ ภาพรวมนะครับของ IOST เนี่ยนะครับ เราก็ยังคง <coughs> มีการรอนะครับการเกิดขึ้นของ สัญญาณการกลับตัวนะครับในช่วงโซนนะครับคือในช่วงเหนือโซนเนี่ยนะครับมันก็มี สัญญาณที่ เป็นสัญญาณจากแท่งเทียนนะครับนะ ก็มีการกลับตัวไปแล้วแต่ว่า indicator ต่างๆก็ยังไม่ confirm นะครับว่ามีการกลับตัวเป็นขาขึ้นซะทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ยังคงต้องรอต่อไปนะครับสำหรับท่านนักลงทุนที่ เล่น spot เน้นถือยาวนะครับผมนะครับก็ยังต้องรอจังหวะในการเข้าซื้อก่อนนะครับก็ยังคงแผนเดิม นะครับทีนี้ สำหรับท่านนักลงทุนที่เล่นสั้นเนี่ยนะครับ เล่นสั้นก็จะเป็นในส่วนของ spot แล้วก็ในส่วนของ future นะครับเน้น ที่เล่น buy นะครับเล่น sell นะครับคือขา long ขา short เนี่ยนะ ก็เมื่อวานเนี่ยผมได้พูดถึงตัว IOST USDT นะครับซึ่ง กลยุทธ์ของเราเนี่ยครับเมื่อวานในการเล่นเนี่ยก็จะเน้นให้เล่นอยู่ภายในกรอบนะครับเพราะเนื่องจากว่า สภาวะตลาดเนี่ยนะครับของ IOST เนี่ยมันจะค่อนข้าง sideway นะครับจากในช่วง 2-3 วันนะครับ ก็ นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับเราก็บอกว่า มันคือภาพใหญ่มันคงเป็นภาพลงอยู่แต่ว่ามันก็มีสัญญาณบางอย่างนะครับใน กราฟ ราย4ชั่วโมงที่ มีการ ปรับตัวขึ้นไปนะครับผมนะครับสวิงตัวขึ้นไปนะครับในช่วงของ วันที่7นะครับผมเมื่อวาน ไม่ใช่วันที่7คือวันก่อนนะครับแล้วก็วันที่8เมื่อวานเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ มีโอกาสที่มันจะสวิงขึ้นแล้วจะสวิงลงดีนะครับ ทีนี้ ในกรอบที่เราวางไว้นะครับนะฮะ กรอบการเล่นที่เราวางไว้เนี่ยก็จะ เป็น โซนที่ผมให้ไปนะครับ จะมีโซนแนวรับแนวต้านนะครับที่ได้ให้ไว้ นะครับก็โซนแนวต้านเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ บริเวณ 0.03474 ครับ นะครับ03416นะครับผม 0.03416 ครับโทษทีนะครับ แล้วก็บริเวณกรอบแนวรับเนี่ยนะครับอยู่ที่ 0.03093 ครับนะครับ 0.03129 ครับผมดอลลาร์นะครับ คือ กลยุทธ์ของเราเนี่ยนะครับ เล่นในฝั่ง sell นะครับก็จะ เน้นให้รอให้ราคาเป็นกรอบสีแดงนะครับแล้วก็ถ้าเล่น ในฝั่ง buy นะครับหรือฝั่ง long เนี่ยก็จะเน้นให้ ราคาเนี่ยนะครับรอให้มัน อยู่ใน กรอบสีเขียวแล้วเกิดสัญญาณการกลับตัวขึ้นมาครับ โอเคนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับภาพในวันนี้นะครับภาพ แผนการเทรดในวันนี้ก็ยังคง แนะนำนะครับให้ มีการเล่นสั้น นะครับ เล่นสั้นในส่วนของ ทั้ง spot นะครับ spot ก็อาจจะต้องรอโอกาสนิดนึงนะครับ ส่วนคนที่เล่น future เนี่ยนะครับ ในส่วนของ ขา buy ขา long ก็ต้องรอโอกาสอีกเช่นกันนะครับรอจังหวะในการที่มันจะสวิงขึ้นมาครับแต่ภาพรวมในวันนี้นะครับนะฮะ ภาพรวมในวันนี้สัญญาณต่างๆนะครับ ก็ ทำไมครับมันบ่งชี้ได้ว่าการที่จะ เล่นเปิดเล่น future จะสั้นนะครับ จะยังไม่แนะนำว่าเป็นเล่นยาวนะครับผมก็จะแนะนำเป็นเล่นสั้นไปก่อนนะครับ ในส่วนของ future ขา sell เนี่ยก็สามารถที่จะเล่นได้ครับสามารถที่จะเล่นได้ เพียงแต่ว่าก็ต้อง รอดูนะครับจังหวะในการที่ ตัวราคาเนี่ยมันจะสวิงขึ้นไปยังกรอบแนวต้านสีแดงครับ แต่ทีนี้เนี่ยนะฮะ ก็ คิดว่านะครับ จังหวะแบบนั้นเนี่ยมันน่าจะเป็นไปได้ยากแล้วเพราะว่าทำไมครับ เพราะว่าทำไมครับ เพราะว่าตัวราคาเนี่ยนะครับ มันได้หลุด ตัวกรอบแนวรับมาแล้ว นะครับ มันหลุดกรอบแนวรับไปแล้ว test ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้จะเป็นกราฟ ราคาของวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวนะครับ เราจะมานะครับ ถ้าแนะนำนะครับก็คือว่าถ้าแนะนำ นะครับจะเล่นสั้น หรือเล่นยาวเนี่ยยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ถ้าแนะนำเนี่ยคือว่าจะเป็นการสั้นแบบขา sell นะครับ ก็จะต้องรอให้มีการ เกิดสัญญาณนะครับแท่งเทียนที่มันกลับตัวขึ้นไป ครับ ปึ๊บ นะครับ อันนี้ผมจะต้องเทียบไฮผมก่อนนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ นะครับ step โอเคนะครับ โอเคจุดที่เข้าซื้อเนี่ยนะฮะถ้า ตัว ราคาของ IOST เนี่ยสามารถยืนขึ้นมาถึงนะครับนะฮะก็จะมี โซนปราการด่านแรกเลยนะครับนะฮะ โซนแนวรับก็ยังคงเดิมนะครับยังคงเดิมแต่โซนปราการด่านแรกที่จะรอว่า เกิดสัญญาณแท่งเทียนอะไรต่างๆนะครับก็จะเป็นโซนฟิโบนะครับผมตั้งแต่ 0.032 นะครับผมไปจนถึง 0.033 นะครับ จะเป็นโซนฟิโบนะครับที่เราจะ รอดูว่ามันจะเกิด สัญญาณ นะครับแท่งเทียนหรือสัญญาณจาก indicator ต่างๆที่ จะสามารถบ่งชี้ได้ว่า ตอนนี้นะครับมัน เริ่มเป็นช่วงการกลับตัวนะครับแต่วันนี้ คนที่เล่น buy เนี่ยก็น่าจะเล่นได้แหละแต่ว่าต้องจับหาจังหวะกันเองนะครับเพราะว่า โมเมนตัมวันนี้มัน เป็นภาพขาลง นะครับมันไม่ชะลอตัวเหมือนเมื่อวานละครับซึ่ง ก็ไม่รู้ว่านะครับอาจจะขึ้นไปถึงโซน หรือเปล่าแล้วก็ลงหรือนะครับ ขึ้นยังไม่ถึงโซนดีนะครับแต่ก็ลงต่อนะครับนี่ก็ต้องตามถึงดี นะครับ นะฮะอันนี้คือแนวทางที่1นะครับแนวทางที่1หรือนะครับราคาเนี่ยนะครับอาจจะถีบ ขึ้นเข้ามา ทดสอบนะครับอาจจะบริเวณใต้โซนนิดๆนะครับของโซนตัวแนวต้านนะครับผมนะฮะ อาจจะถึงในช่วงของ 0.034 นะครับผม ถ้าราคามันสามารถที่จะสวิงขึ้นนะครับไปถึง 0.035 ได้ครับก็ คนที่เล่นฝั่ง sell เนี่ยครับถ้าท่านเข้าออเดอร์ไปแล้วท่านควร cut ออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ได้ไม่เสียหายเยอะนะครับ ทีนี้ นะครับ นะเราก็จะเห็นได้ว่า ตรงฝั่งของ แนวรับเนี่ยนะครับมันทะลุโซนไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ ราคามันจะมีการลงต่อนะครับมันก็มีนะฮะมันก็มี นะครับตัวเส้นเทรนด์ครับเส้น downtrend ตรงนี้ผมยังให้คงเดิม ยังลากให้คงเดิม นะครับ ขอปรับนิดนึงนะครับโอเคนะครับยังลากให้คงเดิมก็ คือจะ buy จะสามารถที่จะ confirm buy ได้เนี่ยก็ต่อเมื่อมีการ กราฟมีการ break นะครับ break เส้น downtrend นี้ไปนะครับ อาจจะ break แล้วก็ลงมา test แล้วก็เด้งขึ้นไปอีก นะครับลักษณะนี้ครับ นี่จะเป็นเงื่อนไขในการที่จะ เปิด buy นะครับ ถ้าสมมติว่า คนที่จะเล่น buy เปิดปุ๊บ แล้วมันเบรกออกไปนะครับ ราคาเนี่ยมักจะมีพฤติกรรมในการที่กลับมา test นะครับ แล้วก็ test ที่บริเวณ เส้นเทรนนะครับตรงนี้ก็จากแนวเดิมที่เป็นแนวต้านก็จะกลายเป็นแนวรับนะครับแล้วก็ขึ้น นะครับถ้าเป็น ลักษณะนี้ จุดที่จะ buy เนี่ยก็จะอยู่ นะครับเหนือ ประมาณบริเวณเส้นเทรนนะครับประมาณนะครับ โอเคนะครับประมาณ นะครับอันนี้อาจจะไม่ได้ เป็นทิศทางแบบเป๊ะๆนะครับเพียงแค่ลากให้ดู เป็น ตัวอย่างนะครับ นะครับ ก็ โดยรวมนะครับวันนี้ก็ยังคง ต้องเฝ้าดูอยู่นะครับนะฮะ ก็ ถ้า ราคาเนี่ยนะครับ ถ้ามันหลุดกรอบมาเลยนะครับ นะฮะถ้าหลุดกรอบมาเลย นะครับก็สามารถที่จะ เล่นเซลได้นะครับหลุดกรอบออกมานะครับ อาจจะต่ำกว่าที่ 0.030 นะครับท่านสามารถเล่นเซลได้นะครับสำหรับวันนี้ครับ โอเคนะครับสรุปนะครับก็คือว่า คนที่เล่นนะครับขา spot ในส่วนของการถือระยะยาวนะครับยังคงต้องรอต่อไปนะครับ ภาพรวมของตลาดเนี่ยในช่วง 2-3 วันวันนี้เป็น ตลาด sideway นะครับสวิงอยู่ในกรอบนะครับแคบๆเพราะนั้นเนี่ยนะครับ การเล่นในวันนี้นะครับก็ อาจจะเล่นเน้นอยู่ในกรอบนะครับแต่จะให้น้ำหนักมากสำหรับคนที่เล่นฝั่ง เป็น future ขา sell ขา short นะครับ คนที่เล่นฝั่ง buy นะครับก็คงต้องรอเงื่อนไขให้ตัวราคาเนี่ยนะครับมันมีการ พักอยู่ในกรอบแล้วสวิงขึ้นไปนะครับ เส้น trend break ไปเส้นเทรนแล้วสวิงกลับมาครับจึงจะเป็น จุดที่จะสามารถจะเปิด buy ได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ไม่ควรเปิดยาวนะครับเพราะว่าโมเมนตัมกราฟ day ยังคงเป็น ขาลงนะครับแล้วก็ สัญญาณบางอย่างเนี่ยครับมัน confirm นะครับว่าลงมันลงแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังให้ดีนะครับ ก็ โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็คงจะ มี แผนการเทรดครับที่ให้แนวทางไป นะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจ ผมแล้วก็ ช่อง Crypto Technical ด้วยนะครับสำหรับวัน สวัสดีครับ